สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้กะมาพบมาพ้อกับเซียนส่องเนาะคุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอกันช่วงเวลาบ่ายๆนะคะบ่ายวันอังคารเนาะมื้อนี้วันอังคารนะคะ อังคารที่ 23 กรกฎาคม 2567 แล้วนะคะใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว มื้อนี้23 24 25 26 27 28 29 30 31อ้าวเหลือเวลาอยู่แค่8มื้อเท่านั้นคุณพ่อคุณแม่ จะฮอดจะถึงแล้วนะคะสิฮอดอีกแล้วสำหรับเลขรัฐบาลไทยเฮาเอาในระหว่างนี้นะคะ อยากให้ FC นะคะฟ้าวเขามาหาเบิงฟ้าวเขามาเบิงแนวทางถ้าเซียนส่องนำเสนออีหยังให้ฟ้าวเขามา ในระหว่างนี้แหละช่วงเวลาจังซี่ล่ะสำคัญมากๆที่ดีที่เด็ดเริ่มปล่อยกันออกมาคุณพ่อคุณแม่ ปล่อยออกมาปล่อยออกมาจักแม่นหยังดอกจักสิเฮ็ดตื่นเต้นอีหยังว่าซั่น FC ว่าเอาก็ตื่นเต้นแล้วเนาะก็อยากให้ FC ฟ้าวเขามาเบิ่งนะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะได้แนวทางดีๆเด็ดๆนะคะเซียนส่องหามานี่ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้เอาไปพิจารณานะคะ เพื่อจิตประกอบการตัดสินใจในการเลือกหยิบเลือกจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ได้มีโชคมีชัยสันดอกบ่อยากให้ไผพลาดแนวทางใดไปเลยนะคะ บางเทื่อนะคะ ถ้าเฮาคิดว่าบ่เบิ่งดอกแนวทางนี้ว่าซั่นบัดงวดนั้นผัดมาผัดเข้าซั่นเด้คุณพ่อคุณแม่นี่ล่ะ คือที่มาที่ไปที่อยากให้เบิ่งคลิปทุกคลิปหั้นนะ จังใดผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนหั้นนะอันดับแรกนะคะ ที่ดีที่เด็ดคือเก่านี่ละสำหรับเลขรัฐบาลไทยงวด 1 สิงหาคม 2567 เนาะฝากให้ FC นะคะ เขามาเบิ่งแล้วก็ฝากให้ซอยกดไลค์กดแชร์นะคะบ่มีค่าใช้จ่ายหยังดอกสำหรับการกดไลค์กดแชร์เด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้กำลังอกกำลังใจกันนะคะ ผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดไว้นำเพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางดีๆ คลิปเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องหรือว่าเซียนส่องเองนี่ละเอามาฝากเอามาตอนเอามานำเสนอนะคะ คลิปนี้เว้ามาตั้งโดนแล้วนะคะ FC บอกสรุปมันแม่นแนวทางเอียงว่าสั่นคลิปนี้นะคะจะเป็นในส่วนแนวทางนะคะ เลขวิ่งสายทหารของแท้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ ปล่อยออกมาแล้วสำหรับเลขวิ่งสายทหารหลังจากที่เนาะก็ต้องยอมรับไปนะคะ ว่าเพิ่นหลุดไปนะคะ ใน2งวดที่ผ่านมา งวดก่อน งวดวันที่ 1 กรกฎาเนาะหลุดไปนะคะ แต่ว่างวดวันที่ 16 กรกฎานะคะเซียนส่องไม่ได้นำเสนอเนาะเพราะว่าเจ้าของตัวเลขเพิ่นว่ามันหลุดนะคะมันก็เลยบ่ได้เอามาปล่อยแล้วเซียนส่องก็ลืมตามนะคะก็เลยบ่ได้นำเสนอนะคะ แต่ว่างวดนี้นะคะ เพิ่นบอกว่าค่อนข้างมั่นใจ ฝากเอาไปให้ FC ลองพิจารณาเบิ่งนะคะเป็นหยังนะบ่งวดที่บ่นำเสนอหั่นละมันละเข้าจังซี่นะคุณพ่อคุณแม่ เพราะฉะนั้นนะคะดูให้เป็นนะคะกลับมารอบนี้นะคะจังใดกะ FC ลองพิจารณาเบิ่งก่อนถ้าเป็นตะคือก็ค่อยตามเนาะค่อยเลือกหยิบเลือกจับหรือถ้าชอบก็ค่อยจับนะคะแต่ถ้าบ่คือกะเก็บไว้ก่อนนะคะเก็บไว้ทะลุนว่างวดนี้จะมาบอจะเข้าบองวดหน้าเฮาค่อยตามต่อก็ได้เนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ โอเคนะคะเลขสายทหาร FC ก็มีถามเขามานะคะที่จริงงวดเมื่อกี้ก็ถามเซียนซองอยู่นะคะเซียนซองกะเพิ่นก็บ่ได้ปล่อยมาเพิ่นบ่ได้ติดต่อมานะคะเซียนซองกะเลยลืมข้าวไปเลยบ่ได้ทักไปบ่ได้ติดต่อไปนะคะนี่ล่ะมันน่าเสียดายตรงนี้คุณพ่อคุณแม่เฮานะว่า หลุดไปงวดนึงแล้วมันนี่บ่อยากตามบ่สนใจจังซี่บัดงวดเฮาบ่สนใจหั่นล่ะมันละมามันละเข้าจังซี่นะ เซียนซองนี่บกพร่องในหน้าที่มากๆนะคะเสียใจนะคะเสียใจที่บ่ได้ออกมานำเสนอเนาะอ่ะบ่เป็นหยังเนาะคุณพ่อคุณแม่ย่างต่อย่างไปทางหน้าดีกว่านะคะว่างวดนี้นะคะหรืองวดต่อๆไปจะเข้าอีกบ่จะกลับมาเดินอีกบ่เว้าถึงเลขสายทหารของแท้นี่ เข้าเดินดีนะคะถ้าได้ย่างได้เดินนี่คือ โอ้มีหลายงวดมีหา6งวดพุ่นนี้คุณพ่อคุณแม่เพิ่นจังสิหลุดงวดนึงนี่ น่าสนใจอยู่พอสมควรเนาะ เลข วิ่ง สายทหาร ของแท้ ถ้าผ่านเซียนซองถ้าผ่านช่องบุญนำโชคต้องเป็นของแท้ดิอันอื่นมาจากไสเซียนซองบ่รู้แต่ว่าถ้าผ่านเซียนซองนี่ต้องเป็นของแท้เท่านั้น <laughs> ประจำงวดวันที่1 สค 67นะคะ ฟันเม็ดเดียวคือเก่านี่ละคุณพ่อคุณแม่งวดนี้นะคะเพิ่นลงทุนไป10ล้านบาทคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ สำหรับเลขวิ่งสายทหารนี่คือบนล่างนะคะไปทั้งบนไปทั้งล่างนะคะเพิ่นบ่ได้ฟิกมาว่าสิเป็นบนหรือเป็นล่างเด้อ FC นะคะลองพิจารณาเบิ่งนะคะ แหม บ่ธรรมดานะคะเพิ่นก็ลงทุนนี่ละ10ล้านทุกงวดอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเฮาก็บ่ต้องไปลงทุน10ล้านคือเพิ่นดอกคุณพ่อคุณแม่มีหน่อยใส่หน่อยตามเฮานะคะมันนำเพิ่นได้อยู่นะคะแล้วก็บ่ต้องไปสนใจว่าว้ายเงิน10ล้านว่าซั่นจักเอามาเล่นเลขหยังถ้าเป็นผมนี่ผมบ่เล่นเลขดอกอย่ามาหาเว้านะคะบ่แม่นดอก10ล้าน แล้วแต่เพิ่นสิเป็นจังใดเนาะเพิ่นสิลงทุน10ล้าน100ล้านพันล้านก็สร้างเฮาเอาแต่ว่าเลขมันเข้าเลขมันถือก็เอาแล้วให้เพิ่นเอามาให้เฮาฟรีๆจังซี่ละดีแล้วคุณพ่อคุณแม่อย่าไปเว้าหลายเดี๋ยวเพิ่นมาอ่านเพิ่นมาเขียนเพิ่นเศร้าปล่อยนี่อดได้แนวทางดิเฮาเบิ่งแนวทางเฮาต้องเบิ่งให้เป็นนะคะอยู่ให้เป็นเย็นให้ได้ว่าซั่นเกี่ยวกันบ่บ่รู้คือกันเว้าไปจะละ <laughs> เอา ก่อนสิเบิ่งตัวเลขนะคะเลขมีตัวเดียวหนึ่งดอกนะคะขอเว้าอีหยังแน่นะคะกับฝากประชาสัมพันธ์เนาะสำหรับผู้ใดนะคะที่อยากได้ครีมหน้าใสนะคะอยากสวยอยากงามเนาะรักษาฝ้ารักษาสิวรักษากระรักษาจุดด่างดำนะคะอยากหน้าขาวใสแถมมาอีกหนึ่งอย่างเด็ดๆคือใส่แล้วหน้าเต่งตึงขึ้นเบิ่งเด็กลงนะคะ กระปุกน้อยๆนี่ละอยู่ไสล่ะนี่กระปุกน้อยๆนี่เอาของเจ้าของมาโชว์บ่ได้เอากล่องมามื้อนี้เส้นซองออกมาข้างนอกนะคะบ่แม่นข้างนอกดอกมาธุระนะคะบ่ได้พกของมานี่ ของเจ้าของนี่โกนโจกโวกอยู่นี่คุณพ่อคุณแม่หมายถึงครีมนะคะที่โกนโจกโวกนะคะครีมนะคะใส่ไปห้องสิเบิดเราจะได้เปิดกระปุกใหม่ถ้าแค่กลางคืนเท่านั้นตื่นขึ้นมาสวยทันทีนะคะแนะนำผู้ใดอยากลองใส่ให้สั่งไปพร้อมกันเลย2กระปุกขึ้นไปนะคะมันจังสิเห็นผลชัดเจนมันจังสิต่อเนื่องนะคะ1กระปุกมันแค่ปรับสภาพหน้าเฮาให้เข้ากับครีมซื่อแต่ถ้าใช้ติดต่อกันอย่างน้อย2กระปุกรับรองได้นะคะย่างออกไปสิมีคนทักเอ้าคือเป็นหน้าซ้อๆใสๆบ่เชื่อลองซื้อไปใส่เซียนส่องบ่ได้ขี้โม้นะคะใส่เองเห็นผลแล้วผู้เอาไปเพิ่นไปใส่เพิ่นก็เห็นผลคือกันก็เลยเอามาเว้าสู่ฟัง นี่ละตามเบอร์นี้นะคะ 0940292674 สิแอดไลน์กับเบอร์นี้สิโทรกับเบอร์นี้นะคะใครอยากใส่ ID ไลน์ใส่เบอร์นี้ลงไปนะคะจะค้นหาจากเพื่อนหรือค้นหาจากเบอร์โทรศัพท์หรือค้นหาจาก ID ไลน์ใส่เบอร์นี้เบอร์เดียวปึ้งขึ้นมาเลยนะคะบุญนำโชค3แต่ว่าบ่ต้องตกใจเซียนส่องเป็นคนตอบเองนะคะโอเคนะคะเบิ่งตัวเลขต่อบัดนี้ขายตะคองไรห้องสิถือให้นะคะ เอา เบิ่งไปพร้อมๆกันนะคะ เลขวิ่งสายทหารของแท้งวดนี้ฟันเม็ดเดียวนะคะเพิ่นฟันไปที่เลข9ค่ะ ลงทุนไปแล้ว10ล้านบาทนะคะประจำงวดวันที่1สิงหาคม2567ค่ะ ลองพิจารณาเบิ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่ชอบกระจัดขัดกับพานคือเก่านะคะเซียนส่องกะได้มาตามนี้ก็เลยเอามานำเสนอนะคะเพื่อให้เป็นแนวทางนะคะให้ FC นะคะได้เอาไปวิเคราะห์ไปประกอบการตัดสินใจเนาะในการเลือกหยิบเลือกจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะย้ำแน่ถอ นี่ละคือจุดประสงค์ของช่องนะคะ <laughs> แคปหน้าจอนะคะ โอเคเนาะคุณพ่อคุณแม่มีความคิดเห็นจังใดนะคะคิดว่าในงวดนี้นะคะเก่าสิมาบอเป็นตะคือบอเป็นตะมากับเก่าหยังนะคะสามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะมาพูดมาคุยกันใต้คลิปนี้ละคุณพ่อคุณแม่มักบอเก่าโตใดสิเป็นเก้าหยังล่ะ93บ่91บ่หรือเก้าสิบ่มาดอกดับเด้อถือเลขดับพ่ออีหยังก็ว่ากันไปนะคะทุกคนสามารถแลกเปลี่ยนสามารถคอมเมนต์ได้หมดนะคะว่าแต่บ่คอมเมนต์เป็นตาสั่งก็คือคอมเมนต์ได้ทุกคนนะคะ นะมีขอแม่เนี่ยเอาคอมเมนต์เป็นตาสร้างเขาสิจงไว้หยังเนาะเฮาก็บ่อ่านเฮาก็บ่จงอะเนาะให้ผู้อื่นที่เพิ่นหวังดีเนี่ยเขามาคอมเมนต์ดีๆดีกว่านะคะบ่แม่นว่าจงพื้นที่ไว้ให้แต่ผู้เว้าบ่เป็นพิมพ์บ่เป็นคอมเมนต์บ่ดีบ่ม่วนก็ ถูกเตะทิ้งโลดแล้วบ่สามารถคอมเมนต์ได้อีกนะคะก็ฝากแน่เนาะสำหรับใครที่อยากจะคอมเมนต์มาติได้นะคะเตือนได้นะคะแสดงความคิดเห็นได้นะคะทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันแต่บางเที่ยใส่คำเว้าที่ น่าฟังแน่จักหน่อย พิมพ์มานี่บ่แม่นแต่หนูที่เป็นคนอ่านนะคะเพื่อนๆในช่องนะคะที่เขามาเบิงช่องบุญนำโชคนี่เพิ่นสิคอมเมนต์ที่เพิ่นก็เห็นคอมเมนต์ของคุณคือกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอยู่ด้วยกันแบบสันตินะคะคอมเมนต์กันอย่างสุภาพเด้อจากคุณพ่อคุณแม่นะอันนี้ก็ฝากไว้นะคะสำหรับคลิปนี้เซนสองจะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่ายังมีแนวทางอีกหลายแนวทางนะคะบ่ว่าสิเป็นแนวทางเลขรัฐบาลไทยของพ่อเซียนสองห้องที่เด็ดนะคะช่วงนี้ดวงพ่อขึ้นคักบอกเลขเล่านี่ถือหลายงวดแล้วนะคะปล่อยรัฐบาลไทยมาฟันเลขวิ่งเน้นๆมานี่ละน่าจับตามองนะคะแล้วก็มีแนวทางเนาะโอ้ย คือหลายแท้ ล่างอย่างเดียวสัญญาไว้แต่เมื่อวานค่ำโพดก็เลยบ่ได้เฮ็ดลงให้ ฟันเม็ดเดียวนะคะมาแล้วนะคะเลขโคตรแม่นล่างอย่างเดียวติดตามชมคลิปถัดไปนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ